ก็ สัปดาห์ นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายเนาะในหัวข้อของ Object Oriented Programming นะ ซึ่งเราก็รู้จักคลาสไปแล้ว รู้จักแม่ๆลูกๆของคลาสไปแล้วจากวิดีโอเนาะใช่ไหมคะมีคนเข้าไปดูวิดีโออยู่เนาะเท่าที่ดูมีคนเข้าไปดู หลายคนอยู่แต่ยังไม่ส่งการบ้าน ก็ขอให้ส่งการบ้านด้วยนะคะเนาะเพราะมันเป็นคะแนนเก็บเนาะ คะแนนเก็บเราเยอะพอสมควรเลยแหละ ในส่วนของ ความรู้ ที่เป็นคะแนนเก็บอะค่ะ ก็เอาจากการบ้านนี้แหละเพราะฉะนั้นถ้าเราส่งการบ้านเนาะเราก็จะได้คะแนนในส่วนของตัวความรู้ตรงนี้ด้วย นะ เพราะฉะนั้นในส่วนของงานของครูนะคะตั้งแต่ unit 5แพ็กเกจเนาะ unit 6แพ็กเกจ แล้วก็ unit 7 3การบ้านก็ ช่วยส่งด้วยเนาะส่งให้ครบเนาะ วันนี้เป็น unit 8คือแอปพลิเคชันของ OOP นะสัปดาห์ถัดไปอีก2หัวข้อ คือพัฒนาซอฟต์แวร์แล้วก็ เครื่องมือในการพัฒนาซอฟต์แวร์แล้วก็การพัฒนาซอฟต์แวร์ก็จะเรียนกับอาจารย์อรันอาจารย์กลับมาแล้วเรียบร้อยนะคะเพราะฉะนั้นก็สัปดาห์นี้สัปดาห์สุดท้ายของครูเนาะคือเรื่องของแอปพลิเคชัน ประเด็นคือแอปพลิเคชันของ OOP เราเห็น OOP มาแล้วเอ๊ะแล้วจริงๆชีวิตจริงมันใช้กันยังไงชาวบ้านเขาเอาไปใช้กันยังไง เนาะอันก็คือวันนี้คือสไลด์ของวันนี้นะคะ Unit เป็น unit 8นะคะเพราะแต่ละปีนี่ unit ไม่ค่อยเหมือนกันเนาะ ก็คือเรื่องของแอปพลิเคชันของ OOP งั้นลองดูแนวที่มาที่ไปของเขานิดนึง เรารู้จักเนาะในหัวข้อของครูเนาะในหัวข้อของอาจารย์ทศพรก่อนหน้าคือ เรารู้จักพื้นฐานใช่ไหมคะเขียนโปรแกรม Data Type อะไรว่าไปเนาะ ทีนี้มาส่วนของครูเนี่ยครูจะเริ่มจากตรง ต่อจากเรื่องฟังก์ชันใช่ไหมคะ แล้วเราสามารถแยกโมดูล แยกเป็นโมดูลได้จากฟังก์ชันเดิมที่เคยเขียนจับแยกออกแล้วสร้างเป็นโมดูล เสร็จแล้วก็หลายๆโมดูลเนี่ยจับแยกใส่คนละโฟลเดอร์ แต่ละโฟลเดอร์นั้นเรียกแพ็กเกจถูกไหมคะนี่พอมาเขียนเป็น Object Oriented เราจะเปลี่ยนการเรียกจากฟังก์ชันว่าเป็น method ซึ่งมันก็คือฟังก์ชันนั่นแหละถูกไหมแต่ว่าเราพูดถึงในกรณีที่เราเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุ เรามี Object แล้ว Object นั้นก็มีทั้ง Attribute แล้วก็ Method ใช่ไหมคะ นี่งวดนี้มาถึงคำว่า Library ละ มันใหญ่กว่านั้นละ แทนที่เราเนี่ยจะเขียนเอง เราจะแยกฟังก์ชันแยกเป็นโมดูลแยกเป็นแพ็กเกจเอง ไม่เอาละทีนี้เป็นชาวบ้านละ ไปใช้ของชาวบ้านละชาวบ้านแพ็คมาให้เป็น library เลยเรียก library แปลว่าห้องสมุดใช่ไหมคะ ชาวบ้านให้มาเป็นห้องสมุดเลย พันแปลว่า ชาวบ้านให้มาเยอะแยะเลยเป็นคอลเลกชันของฟังก์ชันหรือ method เนี่ยที่มันทำสารพัดงานที่เราอยากจะทำได้เลย ไม่ต้องเขียนเองละทีนี้ ไปเอาของชาวบ้านมา เพราะฉะนั้นถ้าดูตัวโค้ดเนาะตอนที่เราเขียนฟังก์ชัน ฟังก์ชันมันก็แค่เป็นการแยกโปรแกรมถูกไหมคะ แล้วไป define เป็นชื่อฟังก์ชัน เวลาใช้งานเราก็เรียกใช้ชื่อฟังก์ชันนั้นเนาะ ทีนี้พอเป็นโมดูลโมดูลเราก็จับแยก จับเจ้าฟังก์ชันเนี่ยไปอยู่อีกไฟล์หนึ่ง แล้วก็ import เข้ามาใช้ถูกไหมคะ จับไปอยู่อีกไฟล์หนึ่งแล้วก็ import เข้ามาใช้งาน ถ้าเป็นโมดูลเนาะ ถ้าเป็นแพ็กเกจจับไปใส่อีกโฟลเดอร์หนึ่งมันต้อง import ทั้งแพ็กเกจด้วย แล้วก็ทั้ง ชื่อโมดูลตรงนั้นด้วยเข้ามาใช้งาน มันจึงจะใช้งานได้ถูกไหมคะ ถ้าเป็น method ใน OOP เราก็ต้องเขียนตัว method ฟังก์ชันตรงนี้ถูกไหมคะ เนาะเรามีคลาสใช่ไหมคะ เราต้องประกาศคลาส ให้มันตรงกับชื่อของคลาสตรงกับชื่อ .py สมมุติว่าเรามีรถยนต์เราก็ต้องตั้งชื่อ car.py แล้วข้างในเราก็เขียนโปรแกรมเป็นคลาส car ถูกไหมคะ มี constructor เนาะต้องมีตัว constructor เนี่ยก็คือประกาศเป็น method ซึ่งขึ้นต้นด้วยขีดล่างขีดล่าง init ถูกไหมคะ แล้วก็ค่าของ attribute ต่างๆ เวลาเราจะสร้าง ตัว class นั้นๆ ขึ้นมาส่งเข้าไปเป็น parameter แล้วเขาก็จะมี method ของเขาเนาะใช่ไหมคะ เช่น สามารถแสดงข้อมูลของตัวเองได้ สามารถอย่างรถก็สามารถลดความเร็วได้ เพิ่มความเร็วได้ ซึ่งมันก็คือ method เวลาเราเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุ ทีนี้พอเป็น library ของชาวบ้าน library จะมาพร้อมกับเครื่องมือแปลภาษานั้นๆ หรือไม่มาก็ได้ ถ้ามาพร้อมกับตัวแปลภาษานั้นๆ เรียกว่า built-in เนาะ เราเขียน Python เราใช้ Thonny พอเราลง Thonny เสร็จ Thonny เองก็จะติดตั้ง library ซึ่งมาด้วยกันเลย built in มาเลยกับในตัวแปลภาษา Python ก็ได้ หรือไม่มีใน built in เราก็ต้องไปหามาจากข้างนอกที่ชาวบ้านเขาทำแจกแล้วค่อยติดตั้ง เพราะฉะนั้นประเด็นของการใช้งาน library มี 2 แบบนะคะ ว่ามัน built in มาให้แล้วกับตัวแปลภาษา Python หรือต้องไปเอามาก่อนแล้วค่อยติดตั้งทีหลังนะคะ ซึ่ง library ต่างๆ พวกนี้มันจะช่วยทำงานสารพัดงานที่เราอยากจะทำเลยนะคะทำงานเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ยากๆทำงานเกี่ยวกับ การจัดการไฟล์ เกี่ยวกับ การจัดการข้อมูล เกี่ยวกับการจัดการ การสื่อสารถูกไหมคะ เกี่ยวกับ network ได้ทุกอย่าง เกี่ยวกับกราฟิกก็ได้ทุกสิ่งอย่างเลยนะคะเนาะซึ่งในยุคสมัยนี้เป็นยุคของ AI ถูกไหมคะ เป็นเรื่องของการจัดการ Big Data ข้อมูลมากๆ Python มีความสามารถพิเศษในการจัดการ ปัญหาลักษณะนี้นะคะ ในการโจทย์ของเกี่ยวกับ AI เกี่ยวกับ Big Data อะไรพวกนี้วิเคราะห์ข้อมูลเนี่ย Python เก่งมาก เพราะมันจะมี library ที่ support งานกลุ่มนี้ มากมายเลยสารพัดค่าย เพราะฉะนั้นสามารถนำมาใช้ได้เลย เพราะฉะนั้น การที่เราได้หัดเขียน Python ในวิชานี้คาดว่าเราจะน่าจะได้นำไปใช้ในอนาคตเนาะไม่ว่าเราจะเรียนวิทยาศาสตร์สายไหนก็แล้วแต่เนาะสาย pure สายประยุกต์อะไรก็ว่าไปน่าจะได้ใช้เนาะ ประมาณนี้ ทีนี้เราจะทดลอง ตอนนี้นะคะสัปดาห์นี้คือทดลองเกี่ยวกับกราฟิกดูสิ ว่า ถ้าเราจะใช้ library ที่ built in หรือจากชาวบ้าน มาจัดการงานเกี่ยวกับกราฟิก จะทำยังไง นะ เพราะว่าการแสดงผลเป็นกราฟิกเนาะมีปุ่มสวยๆมีหน้าต่างสวยๆเนี่ยถ้าเราเขียนเองมันยากมากนะคะ เพราะว่ามันจะต้องจัดการเกี่ยวกับตำแหน่งต่างๆบนหน้าจอ บนหน้าจอต่างๆนี้มันคือพิกเซลถูกไหม มันคือพิกเซลโน่นนี่นั่นอะไรสารพัดแล้วก็การแสดงผลณแต่ละตำแหน่ง ความสว่างสี โอสารพัดสารพัดมากๆเกี่ยวกับการจัดการแสดงผลบนหน้าจอเนี่ยค่ะถ้าให้โปรแกรมเมอร์เขียนเองมันก็จะลำบากมากมันเป็นงานระดับ ต่ำด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ไปโหลด library ของชาวบ้านที่เขียนจัดการเกี่ยวกับการแสดงผลบนหน้าจอมาให้แล้วเป็นกราฟิก ถ้าเป็น built-in จะชื่อ TK นะคะเพราะเราจะลอง TK ก่อนเนาะTK นี่คือมันคือ built-in library ที่มาพร้อมกับตัว Python เนาะ ช่วยในการสร้าง Graphic User Interface เช่นอยากได้หน้าต่างสวยๆจังเลยเนี่ยหน้าต่างแบบนี้เลย แล้วก็มีปุ่มเนาะ มีปุ่มหรือมันเป็น กรอบอะไรสักอย่างก็ได้ที่มีสีด้วยมีสีสีด้วย แล้วถ้ากดคลิกก็สามารถจัดการ อะไรบางอย่างได้เช่นกดคลิกแล้วแสดงวันที่ อีกหน้าต่างหนึ่ง แล้วก็ดึงข้อมูลของวันที่ปัจจุบันขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ TK เนาะ เราก็จะ เขียนโปรแกรมลักษณะนี้นะคะเช่น เห็นไหมคะว่าถ้าเราอยากได้วันที่ เราก็เรียกใช้ตัว library ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการวันที่ชื่อว่า date time แล้วเราก็เลือกใช้เฉพาะ date เห็นไหมคะสังเกตเนาะคุ้นๆเนาะตอนที่เราเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุมันจะมีการเรียกใช้ class method ของ class ถูกไหมคะแล้วค่อยเรียกใช้ตัว method method เขาชื่อ today ก็คือให้ get ค่า today ขึ้นมา เสร็จแล้วถ้าเราจะสร้าง GUI เป็นหน้าต่างเนาะ เราก็ใช้ TK เลยเราประกาศ class TK ขึ้นมาได้เลยนะคะ แล้วก็ อยากให้เขาแสดงผลที่หน้าต่างเป็นชื่ออะไร ตรงแถบสีน้ำเงินเห็นไหมคะแถบข้างบนเนี่ยเขียนว่า today GUI เนาะแถบของหน้าต่างข้างบนเราก็ประกาศไว้ที่นี่เลยว่า แถบข้างบนของหน้าต่างเนี่ยให้เขียนคำว่า today GUI ขนาดของหน้าต่างเป็นเท่าไหร่ ก็ระบุไปได้เลยนะคะ250คูณ150พิกเซล แล้วทีนี้แล้วไงต่อทีนี้มันจะมี pop up เนาะเราอยากเขียนโปรแกรม GUI ที่พอคลิกปุ่มปุ๊บเนี่ยแล้วให้ pop up ขึ้นมาเป็นอีกหน้าต่างหนึ่ง แสดงผลเป็นวันที่เพราะฉะนั้นตัว pop up หน้าต่างตัวนี้เรียกว่า message box เพราะฉะนั้นเราก็ message box แล้วก็แสดงผลได้เลย สิ่งที่แสดงผลบน message box ก็คือคำว่า today แล้วก็ค่าของ today ตัวแปร today ซึ่งเรา get มาจาก ค่า date time ถูกไหมคะ เพราะนั้นนี่คือตัวอย่างของโปรแกรม TK ที่ใช้ library TK เนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนโปรแกรมจริงๆเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีการ import TK ชื่อแพ็กเกจเขาว่า tkinter แล้วเราก็ import star เลย import message box import font ด้วย import date time เข้ามาด้วย เสร็จแล้วก็เขียนฟังก์ชันนิดนึงคือใช้แสดง message เนาะ แล้วก็ตัว GUI เองก็ แสดงผลให้ลองไปรันดูเลยเนาะ มีโปรแกรมเตรียมไว้ให้แล้วคือ โปรแกรมครูก็ให้ไปแล้วเนาะ ในนี้จะมีตัวโปรแกรมให้แล้วเรียบร้อย สามารถโหลดไปดูตัวอย่างได้นะคะ ตัว zip ไฟล์เนี่ยค่ะ8ขีดล่างแอปแล้วก็ zip ตัวนี้ก็จะมีโปรแกรมพวกนี้หมดเลย นะคะ อันนี้ zip ให้แล้วเรียบร้อย งั้นลองดู TK TK ในสไลด์เมื่อกี้ ก็ตามนี้เลยเนาะ ว่าเราต้อง import เข้ามาใช่ไหมเขา import เจ้า tkinter แล้วมีฟังก์ชัน show message ดึงค่าวันที่ขึ้นมา เสร็จแล้วก็ประกาศแล้วเราก็สร้าง GUI ที่นี่มันเรียกใช้ TK เห็นไหมคะ เราสร้างคลาส TK ขึ้นมาแล้ว กำหนด attribute ของเขานะคะว่ามิติของเขาเป็น 250คูณ150 มีปุ่มด้วย คุณอยากได้ปุ่ม คุณก็ต้องประกาศคลาสปุ่มขึ้นมาเห็นไหมคะ ปุ่มนี้เอาไปไว้ไหน เอาไปไว้ที่ GUI ซึ่งมันก็คือตัวหน้าต่าง TK ตรงเนี้ย ซึ่งสร้างโดย TK แล้วมีคำว่า today อยู่ด้วย แล้วก็กำหนดพื้น สีพื้นหลัง แล้วก็สี ข้างหน้าก็ได้นะคะ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นแล้วก็เงื่อนไขเขาเห็นไหมคะ command เท่ากับ show message ก็คือ เป็น option เนาะว่าถ้ากดปุ่มตัวเนี้ย อันนี้ของ Python เนาะถ้ากดปุ่มนี่คือปุ่มเนาะเราสร้างปุ่มใช่ไหมคะ ถ้ากดปุ่มทำอะไร ก็ไปทำที่ method show message คือข้างบนนี้ เมื่อ user เขากดปุ่มปุ๊บเขาก็จะไปทำที่ method show message คือ get ค่า today แล้วก็ประกาศ pop up message box ขึ้นมาเป็น today แล้วก็อันนี้ก็คือเรื่องของการแต่งหน้าเนาะแต่งหน้าดูซิว่าอยากได้ฟอนต์สวยๆ ฟอนต์เป็น type Courier ขนาด 20 หนาๆ ตัวหนา คุณก็ต้องเรียกใช้ฟอนต์ คลาสฟอนต์มีไว้ให้เลย ในการแต่งให้มันได้ฟอนต์ที่เราต้องการ เสร็จแล้วก็เอาฟอนต์ใส่เข้าไปในปุ่ม เสร็จแล้วก็ทำตามนี้นะคะขนาดของปุ่มเป็นยังไง แล้วก็ จะใช้ method main loop ก็คือให้ทำงานให้หน้าต่างนี้ปรากฏขึ้นมาเนาะเพราะฉะนั้นครูกด run เนาะ เห็นไหมคะก็ขึ้นมาแล้วเป็น today มีหน้าต่าง today เห็นไหมคะหน้าต่างกราฟิกตัวเนี้ยเหมือนที่บอกคือมันทำได้ยากมากเลยนะถ้าเราเขียนเองเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ TK ปุ๊บมันก็จะสร้างหน้าต่างได้ง่ายๆเลย พอคุณกดปุ่ม today มันก็จะ pop up ขึ้นมาใช่ไหมคะหน้าต่างเล็กๆแสดงวันที่ ว่าวันนี้วันที่23เดือน8เนาะ ประมาณนี้ สำหรับ TK นะคะมันมีตัวอย่างให้นะคะหัดใช้ได้นะคะ แล้วไงต่อทีนี้นอกจาก TK ปุ๊บ ถ้าเราจะใช้ของชาวบ้านล่ะ เมื่อกี้คือ built in เนาะไม่ต้องทำอะไรเลยแค่เขียนโปรแกรมลักษณะนี้ import TK มันก็ทำงานได้เลยนะคะ ทีนี้ถ้าเราไม่มีอยู่แล้วทีเนี้ยเนาะ เราก็ต้องไปเอาของชาวบ้านมา ประมาณนี้เนาะ เน็ตกูยังสบายดีอยู่เนาะ ย้อนกลับมาดูไม่ไว้ใจเน็ต นี่ถ้าใช้ของชาวบ้านเขาเรียก third party library คำศัพท์เฉพาะที่เขาเรียกนะคะคือ ถ้าเราอยากจะใช้ library ของคนอื่นที่เขาทำไว้ให้แล้วเราต้องโหลดมาใช้นะคะเขาเรียก third party library ซึ่งพอโหลดมาแล้วนะคะเขาก็จะได้มาเป็น zip ไฟล์หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วเราก็มา install นะคะซึ่งจะต้องใช้ pip install ที่บังเอิญเราใช้ Thonny นะคะเราใช้ Thonny ซึ่งเป็นโปรแกรมช่วยที่ช่วยในการเขียนโปรแกรม Python เราก็จะมีวิธีการในการติดตั้ง external library อีกแบบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ทั่วไปเขาก็จะใช้เจ้า pip นะคะในการติดตั้ง นี่ตัวที่เราจะทดลองใช้มันก็มีเพียบเลยนะคะมันมีสารพัด library ในโลกนี้เลยให้เราใช้สารพัดงานด้วย นี่เราจะลองใช้ดูซิถ้ามันกราฟิกเหมือนกันล่ะที่ชาวบ้านทำแจกตัวหนึ่งนะคะตัวหนึ่งก็คือ Qt มันมีอีกอย่างอื่นเพียบเลยนะคะเราทดลองใช้ Qt ดูซิ Qt เนี่ยมันช่วยในการจัดการเกี่ยวกับไม่ใช่แค่กราฟิกอย่างเดียวนะคะมันยังช่วยจัดการเกี่ยวกับบลูทูธเกี่ยวกับมัลติมีเดียเกี่ยวกับอะไรของเขาเยอะแยะเลยเนาะ ทีนี้ถ้ามันเป็น Python Qt สำหรับ Python เขาก็จะเรียกว่า pyqt ประมาณนี้ เพราะเราจะใช้ pyqt ในการ สร้างกราฟิกนะคะโดยที่อันนี้คือตัว library ของชาวบ้านเป็น external library ใช่ไหมคะ ซึ่ง ตัวอย่างเนาะเวลาเราใช้ Qt เวลาเราติดตั้งเสร็จแล้วเวลาเขียนโปรแกรมก็เห็นไหมคะ from pyqt widget เขาจะมีอะไรชิ้นส่วนต่างๆให้เราใช้เพียบเลยนะคะแล้วเราก็ import เข้ามา import ทั้งแอปทั้ง dialog ทั้ง window ทั้ง message box ทั้ง button อะไรก็ว่าไป แล้วก็ประกาศคลาส แล้วก็อยากถ้าคุณอยากได้ปุ่มเนาะ ปุ่มของ Qt ชื่อว่า Q plus button คุณก็ button เท่ากับ Q plus button อะไรก็ว่าไปถูกไหมคะ ถ้าคุณแล้วทีนี้สำหรับ Qt มันก็จะต่างไปนิดนึงจากเมื่อกี้ว่าถ้าเราจะใส่ action เมื่อ user เขากดปุ่มให้ใช้ คลิก ท่าของเขาก็คือ button dot click แล้วก็ dot connect เสร็จแล้วก็กำหนดตำแหน่งของปุ่ม แล้วทีนี้พอปุ่มเขา ถูกกดปุ๊บ เราประกาศไปแล้วที่บรรทัดที่ 18 ใช่ไหมคะ ว่าถ้าปุ่มเนี่ยถูกกด ก็ให้ไปทำที่ button ขีดล่างคลิก ซึ่งมันก็คือ method ที่เราเขียนเอง นะคะ ที่บรรทัดที่ 16 ว่าโอเค เมื่อปุ่มถูกกดก็จงสร้าง Q message box ขึ้นมา 1 อัน แล้วก็เซตค่าต่างๆของ Q message box ตัวนั้น นะเสร็จแล้วก็สั่ง exec นะประมาณนี้ ทีนี้ก็มีคำว่าโอเคอยู่บนปุ่มด้วย ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็บรรทัดล่างถัดมาก็คือการสร้าง ตัว Windows ให้ Windows มันปรากฏขึ้นมา อันนี้คือ Qt พัดลองดูเนาะ มาลองดูซิ มันก็จะมีอีก ชีตหนึ่งคือ วิธีการติดตั้ง เตรียมไว้ให้แล้ว วิธีการติดตั้ง Qt โดย Thonny เพื่อให้ใช้งาน pyqt ได้ที่ Thonny อ้าวขั้นตอนที่ 1 ไปที่ Tool เสร็จแล้วก็ Message Manage Package ไป Tool Manage Package เห็นไหมคะทำตาม ชีตเลยเนาะ โอเค ไปที่ Tools Manage Package แล้วก็ให้ search ใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่ 2 ให้ search pyqt เอา search P YQT ที่นี่เห็นไหมคะ พิมพ์ pyqt แล้วก็กด search พอ search ปุ๊บเขาก็จะขึ้นมาให้ สมมติครูจะลง pyqt 5 เนาะ ครูก็ pyqt 5เสร็จแล้วเขาก็จะมีให้เราติดตั้งเห็นไหมคะ อันนี้เราเลือกแล้วเราเลือก pyqt 5 เสร็จแล้วเราก็เลือกติดตั้ง เขาก็จะโหลดมาเห็นไหมคะคือนี่คือครูทำตามขั้นตอนในชีตเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาก็จะโหลดกำลังดาวน์โหลดมา ก็คือมันอยู่ที่อื่นแล้วมันอยู่บนเน็ต แล้วตอนนี้เรากำลังติดตั้งผ่านเน็ต เพราะฉะนั้นเขาก็จะโหลดมาให้เราเพื่อติดตั้งเพื่อให้ใช้งานผ่าน Thonny ได้ พอโหลดมาเสร็จแล้วเขาก็ติดตั้งเห็นไหมคะ ประมาณนี้ ติดตั้งเสร็จแล้ว close เนาะเพราะฉะนั้นก็ทำตามขั้นตอนนี้ไปได้เลยเนาะเรา search เสร็จแล้วเราก็ติดตั้งติดตั้งเสร็จแล้วเราก็สามารถ run โปรแกรมได้เลย เพราะฉะนั้นครูก็จะลอง run โปรแกรม Qt ดูสิ ครูมีตัวอย่างโปรแกรม Qt 1 ให้ นี่ไงคะงั้นก็ตามนี้เลยเนาะ ครูลงเมื่อกี้ครูติดตั้งเสร็จแล้ว แล้วครูก็มีโปรแกรมที่ใช้งานเจ้า pyqt ครูมี main window เนาะ class main window ครูอยากได้ปุ่มครูก็สร้างปุ่ม ปุ่มของ pyqt ชื่อว่า q push button ว่าไปเนาะเสร็จแล้วก็ถ้าจะสร้างแอปของ pyqt ก็คือต้องประกาศคลาส Q application ว่าไป อันนี้เป็นท่าเขาเฉยๆ เสร็จแล้วก็สั่งทำงานครูก็ run เนาะ run ปุ๊บก็เกิดหน้าต่างขึ้นมาจริง ๆ ด้วย เห็นไหมคะหน้าต่างนี้บอกว่าให้กดชั้นซิลองกดชั้นซิเอากด กดปุ๊บก็เด้งขึ้นมาเป็นอีกหน้าต่างหนึ่งทำงานได้เหมือนกันเห็นไหมคะนี่คือตัวอย่างของการใช้ library pyqt เพื่อสร้างหน้าต่าง ที่มันเป็น GUI Graphic User Interface เนาะมี action ด้วย พอกดปุ่มปุ๊บก็เกิดเป็น dialog ขึ้นมา dialog เขียนว่า I have a question this is a simple dialog ว่าไปนะคะ แล้วแต่เราจะเขียนได้เลยเนาะประมาณนี้ได้หน้าต่างน้อยตรงนี้เนาะเห็นไหมคะพันแค่ 30 บรรทัดเอง เราก็สามารถได้ Graphic User Interface ที่เป็นมิตรกับผู้ใช้งานถูกไหมคะแทนที่จะรันโปรแกรมอะไรธรรมดาบน shell อะไรพวกนี้ โอ้ไม่เอาแล้วนะคะ ผู้ใช้งานไม่ชอบแล้วเราต้องทำให้สวยๆอันนี้คือตัวอย่างที่ 1 ของ pyqt ตัวอย่างที่ 2 มีเพียบเลยนะคะ เมื่อกี้คือตัวอย่างแรกเนาะ ทีนี้ pyqt เขาทำอะไรอย่างอื่นนี่เพียบก็ลองหาดูเนาะครูทำลิงก์ไว้ให้ตรงนี้เผื่อใครสนใจอยากจะลองเข้าไปดูว่าเขาทำอะไรได้บ้าง เนี่ยค่ะ pyqt มีสารพัดเลยเห็นไหมคะ มี 3D Animation มีชาร์ตด้วยสร้างชาร์ตสร้างอะไรมากมาย มีมัลติมีเดียอะไรพวกนี้นะคะ มีเครื่องมือให้เราใช้นะคะ เยอะเลยเนาะประมาณนี้ แล้วตัว widget เองตัว P ว่าตัว Q widget เขาก็มี Radio Button มี Combo Box มี Check Box มี menu bar มีอะไรให้เราใช้นะคะ ในการแต่งหน้าในหนึ่งหน้า แล้วก็ในการวาง Layout มันก็จัดได้หลาย ๆ แบบนะคะ จัดแบบ Absolute Positioning อ้างอิงเป็นตำแหน่งเป็นพิกเซล หรือเป็นกองกองหรือเป็น grid grid ก็คือเป็นตารางได้หมดเลยเวลาเราจัด Layout เพื่อความสวยงามของชิ้นส่วน ถ้าเป็นแบบ Layout ที่ 1 Absolute หน้าตาของ Absolute คือเขาจะอิง เห็นไหมคะ อิงจากตำแหน่งพิกเซล เพราะฉะนั้นเวลาเราประกาศปุ่ม 1 ปุ๊บ เราก็กำหนดพิกัดปุ่มที่ 1 เห็นไหมคะ 15,10 ปุ่มที่ 2 35,50 มันก็จะอิงจากตำแหน่งซ้ายบนเพื่อให้ได้ตำแหน่ง อันนี้คือเราวาง Layout แบบ Absolute เนาะซึ่งตัวอย่างโปรแกรมนี้ครูมีให้ไหม Layout 1 Absolute ครูมีให้แล้วเรียบร้อย นี่นะคะเวลาเราเขียนเนาะเราก็กำหนดค่าพวกนี้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็ run ก็จะได้หน้าตาแบบนี้สำหรับ absolute layout นะคะ ถ้าเป็นแบบ กล่องล่ะ กล่องจะหน้าตาเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นอยากได้ปุ่มกี่ปุ่มสร้างปุ่มขึ้นมาก่อนเห็นไหมคะ ประกาศปุ่มขึ้นมาก่อน เสร็จแล้วค่อยเอาปุ่มไปวางบน layout นี่คือขั้นตอนของการ สร้างหน้าต่างและวางปุ่ม ตามที่เราต้องการเนาะอันนี้คือง่ายแล้วนะคะ ที่ไม่ต้องว่าเขียน Graphic User Interface เองเนี่ยแค่อยากได้อะไรก็ประกาศ เสร็จแล้วก็มาจับวางให้มันถูกต้องตาม Layout ที่เราต้องการนะคะ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเราสร้างปุ่มแล้วก็เพิ่มเข้าไปใน Layout ได้นะคะ ถ้าเป็น โปรแกรมก็มีให้แล้วเรียบร้อย รันได้เลย พอให้เราได้เป็นตัวอย่างหัดพัฒนาตัว Windows เนาะ อันที่ 3 แบบ grid แบบ grid คือเป็นตารางนะคะ วางได้เลย จับวางได้เลยนะคะ อันนี้ครูทำเป็นเทคนิคว่าเขียน label บนตารางพวกนั้นเฉยๆ ไม่มีอะไรนะคะ อยากได้เลข1 2 3อยู่บน ปุ่มพวกนั้นนะคะ ก็ เก็บค่าไว้ใน array ชื่อว่า name แค่นั้นเอง แล้วก็จะได้แสดงผลเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือตามชีตเลยเนาะโค้ดก็อยู่ โค้ดในชีตก็เอามาจากตรงนี้แหละ เห็นไหมคะ อันนี้ครูได้ใส่ action ไหม ครูไม่ได้ใส่ action ครูแค่ demo ให้ดูตัว layout เฉยๆประมาณนี้ สำหรับ ทดลองสร้างหน้าต่างแบบกราฟิก โดยใช้ Python แล้วก็ ใช้ตัวแนวคิดของ Object Oriented Programming ด้วยนะคะที่นี่มาดูกันแบบฝึกหัดเนาะแบบฝึกหัดอันนี้คือก็เดี๋ยวเราให้เราไปแก้เนาะแก้โค้ดได้เลย เพราะว่าครูให้โค้ดไปหมดแล้วตรงนี้นะคะ ไปไล่ดูแล้วทดลองแก้เฉยๆ ขำๆนะคะ ไม่ซีเรียสนะคะ ทดลองขำๆพอให้ได้รู้แค่นั้นเองว่า ถ้าเป็น OOP application เนี่ย เราใช้ยังไง เพราะฉะนั้นแบบฝึกหัดมี 2 ข้อเนาะ ข้อที่ 1 คือลองอัปเดตซิลองแก้โปรแกรมนี่แหละ โปรแกรมของ TK เนี่ย ซึ่งครูปิดไปแล้วเมื่อกี้เนาะ TK เนี่ย ลองแก้โปรแกรมนี้ให้เป็นตามที่เราต้องการดูซิ whatever you like อันนี้ครูมีหน้าต่างตัวอย่างคือครูมีปุ่มแสดง today ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วครูก็ปริ้นออกไปเป็น today พอกดปุ่มเนาะ ทีนี้เราลองแก้ดูซิว่ากดปุ่มแล้วเป็นอะไรอย่างอื่นก็ได้ แล้วแต่เลยตามใจเลยนะคะ เพื่อที่จะได้หัดทดลองดูซิแก้โปรแกรมตัวอย่างตรงนี้ให้ นะคะ แค่นี้เองโปรแกรมให้แล้วนะคะ ให้ source code ไปแล้วด้วย ส่วนข้อ 2 ข้อ 2 ลองแก้เจ้า pyqt ตัวเมื่อกี้คือใช้ TK เนาะ ตัวนี้คือ pyqt เพราะฉะนั้นครูมีโค้ดตัวอย่างให้ตรงเนี้ยมีปุ่มเรียงกัน 3 ปุ่ม ว่า ปุ่มหนึ่ง ถ้ากดแล้วแสดงคำว่า hi อีกปุ่มหนึ่งถ้ากดแล้วแสดงคำว่า hello อีกปุ่มหนึ่งกดแล้วแสดงคำว่าสวัสดีอันนี้ตัวอย่างโปรแกรมเนาะ ให้ตัวอย่างโปรแกรมไปแล้วในนี้ ทีนี้เราลองประยุกต์ดูซิว่า ถ้ามี3ปุ่มนี้ แล้วใช้ Qt นะคะใช้ pyqt เนาะ เราอยากจะให้แสดงผลเป็นอะไร กดเป็นตัวเลขได้ไหมสมมุติเฉยๆนะคะ กดปุ่มอะไร สมมุติมีปุ่มสมมุติไอเดียนะคะ1 2 3มีปุ่มเลข1 2 3 4 5 6ถึงเลข9ว่าไปเนาะ แล้วมีเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบกดไหม สามารถเก็ตค่าขึ้นมาได้ไหมจากแต่ละปุ่มพวกนั้นเพื่อแสดงผลสมมุติเป็นเครื่องคิดเลขเฉยๆนะคะหรืออะไรก็ได้แล้วแต่เราเลยนะคะว่าขอให้มี action ว่ามีปุ่มให้เสร็จแล้วกดปุ่มแล้วจะเกิดอะไรขึ้น แล้วแต่เราจะดีไซน์ได้เลยนะคะโดยมีตัวอย่างโค้ดให้ตามนี้ โอเคไหมคะ อันนี้คือ demo action ประมาณนี้ มีตัวอย่าง source code ให้แล้วเอาไปทำต่อได้เลย สีเหลืองอ๋อยใช่ไหม อะไรประมาณนี้นะคะเธอก็ไปแก้สีของเธอเองเนาะ ค่าของตารางสีอะไรเงี้ย ทำไมครูทำซะเหลืองจริงๆเลย นี่ yellow เธอไปแก้เป็นอย่างอื่น มันเหลืองไปเอาเป็นสีส้มดีกว่าใช่ไหม อะไรประมาณนี้นะคะลองแก้ดูเนาะ โอเคไหมคะสำหรับการบ้าน2ข้อเองนะคะ โอเคเนาะ meeting ยังสบายดีอยู่นะ โอเค เดี๋ยวครู stop ก่อน